สวัสดีครับก็มาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำนะครับทิปแล้วก็เทคนิคดีๆนะครับในการใช้งานคอมพิวเตอร์ ซึ่งท่านอาจจะได้ นำทิปแล้วก็เทคนิคดีๆเหล่านี้นะครับไปปรับใช้นะครับในการทำงานหรือว่าการเรียนนะครับ ซึ่งทางเราก็จะนำทิปแล้วก็เทคนิคดีๆนะครับมาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการ shutdown หรือปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ โดยการตั้งเวลาปิด ไว้นะครับ สำหรับหลายท่านอาจจะ เปิดเครื่องไว้นะครับแล้วก็พอถึงเวลาเขาต้องการที่จะปิด มันนะครับ โดยที่ไม่ต้องมานั่งคอยปิด ใช้เมาส์กดปิดนะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการ เหมาะสำหรับคนที่ ดาวน์โหลดไฟล์ไว้นะครับหรือว่า ต้องการถึงเวลาแล้วก็ให้ปิดเครื่องเลยนะครับ เรามาดูวิธีการกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ท่านเปิด โปรแกรม Notepad ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็พิมพ์คำสั่งต่อไปนี้ลงไปก่อนนะครับ อันนี้คือคำสั่งปิดคอมพิวเตอร์นะครับ ให้ปิดเครื่องโดยไม่ต้องถาม ว่า มีไฟล์อะไรค้างอยู่เปิดค้างอยู่นะครับ พิมพ์คำว่า shutdown นะครับแล้วก็ข้อวรรคนะครับ slash s แล้วก็ slash s แล้วก็ slash t ครับ ตัวนี้ก็ปิดเครื่องนะครับ t นี่คือตั้งเวลาปิดนะครับอันนี้ก็ข้อวรรคก่อนนะครับ ตั้งเวลาปิดนะครับว่าท่านจะต้องการจะปิด หลังจาก เนี้ยกี่ชั่วโมงนะครับ เวลาใส่ก็ใส่เป็น หน่วยลงไปนะครับว่าท่านต้องการปิดกี่ชั่วโมงนะครับ ตรงเวลานี่ก็จะเป็นวินาทีนะครับวินาทีนะครับ เช่นหากท่านต้องการปิดภายใน1ชั่วโมงท่านก็พิมพ์ 3,600 ลงไปนะครับ 3,600 ลงไปนะครับอันนี้1ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือหน่วยมันก็จะเป็นหน่วยเป็นวินาทีนะครับวินาทีถ้าจะปิด2ชั่วโมงก็2ชั่วโมงก็คูณ2เข้าไปนะครับอันนี้1ชั่วโมงนะครับ 3,600 เพราะว่าเป็น60คูณ60 6 6 36ก็ 3,600 3,600 วินาทีนะครับ ถ้า2ชั่วโมงก็ 7,200 7,200นะครับ 7,200นะครับ ในหน่วยอย่าลืมหน่วยตัวนี้หน่วยเป็นวินาทีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าต้องการให้มันเครื่องมันรันไปกี่ชั่วโมงแล้วก็ต้องการปิดกี่ชั่วโมงก็คำนวณเอานะครับ พอเสร็จแล้วก็ทำการ Copy นะครับ คำสั่งไว้นะครับ Copy คำสั่งไว้ปุ๊บนะครับ แล้วท่านก็มาที่ช่อง Search นะครับค้นหานะครับ เราจะหา Command Line กันนะครับ พิมพ์คำว่า cmd นะครับ เพื่อเปิด Command Prompt นะครับขึ้นมานะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมี Command Prompt อยู่นะครับ แล้วก็ทำการเพจไปนะครับ แค่คลิกเฉยๆนะก็ลงคลิกขวาเฉยๆก็ลงไปแล้วนะครับนะคลิกขวาตรงเมนูตัวนี้ นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ จะเห็นว่าคำสั่งตัวนี้มันเข้ามาแล้วนะครับในตัวนี้ใน Command Prompt นะครับ แล้วก็แค่กด Enter นะครับลงไปนะครับ ตอนนี้เครื่องของเราก็จะรับแล้วนะครับ รับคำสั่งแล้วว่า ต้องการที่จะปิด shutdown in 120 minutes นะครับ ก็คือ 120 นาทีนะครับ Shutdown will start นะครับ on วันที่ 24 เนี่ยนะครับก็จะบอกนะครับว่าให้มันก็จะเตือนนะครับว่าเครื่องจะปิด ภายใน 2 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ อันนี้ก็คือวิธีการ หลังจากนั้นเราก็ปิดพวกนี้ออกไปนะครับปิดพวกนี้ออกไปแล้วก็ ถึงเวลามันก็จะปิดเองนะครับ ถึงเวลาก็จะปิดเอง อันนี้ก็เป็นทิปแล้วก็เทคนิคดีๆมาฝากนะครับสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ ถ้าเห็นเป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์นะครับ สวัสดีครับ